กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเรากอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเรา
สวัสดีครับ พบกับครูแจ็คในชั่วโมงเรียนพละศึกษา กับกิจกรรม การเคลื่อนไหวและจังหวะ วันนี้ครูแจ็คจะมาสอนนักเรียนทำท่ากายบริหารประกอบเพลง กอไก่ถึงฮอนกฮูก นอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้ว นักเรียนก็จะได้ทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปด้วยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันในขั้นตอนที่1เลยครับ นั่นก็คือการวอร์มอัพ หรือการอบอุ่นร่างกายนั่นเองครับสวัสดีครับ พบกับครูแจ็คในชั่วโมงเรียนพละศึกษา กับกิจกรรม การเคลื่อนไหวและจังหวะ วันนี้ครูแจ็คจะมาสอนนักเรียนทำท่ากายบริหารประกอบเพลง กอไก่ถึงฮอนกฮูก นอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้ว นักเรียนก็จะได้ทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปด้วยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันในขั้นตอนที่1เลยครับ นั่นก็คือการวอร์มอัพ หรือการอบอุ่นร่างกายนั่นเองครับ ขั้นตอนที่ 2 Workout หรือว่าขั้นออกกำลังกายนั่นเองครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปออกกำลังกายกับเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันเลยครับ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนมไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทองคนนิยม นอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขัง คอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนมไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทองคนนิยม นอหนูควักไฟบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
เพื่อให้นักเรียนจำท่าเต้นและเนื้อเพลงได้อย่างแม่นยำ เราไปเต้นอีกครั้งในรอบที่2ครับ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนมไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทองคนนิยม นอหนูควักไฟบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้า ลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนมไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอหนูควักไฟบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
และเพื่อให้นักเรียนเต้นได้อย่างคล่องแคล่วและแข็งแรง เราไปเต้นด้วยกันอีกครั้งในรอบที่ 3 ครับ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนมไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอหนูควักไฟบอใบ ไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งพอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอหนูควักไฟบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งพอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
หลังจากที่เราได้ออกกำลังกายด้วยการเต้นเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปด้วยกันแล้ว3รอบ ต่อจากนี้คือขั้นตอนสุดท้ายครับ นั่นก็คือการคูลดาวน์นั่นเองครับ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกครั้งหลังจากออกกำลังกาย ถ้าพร้อมแล้วเราไปคูลดาวน์กันเลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการคูลดาวน์หรือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการออกกำลังกายครับ และวันนี้ครูแจ็คก็หวังว่าเด็กๆจะสนุกสนานและมีความสุขกับการออกกำลังกายในวันนี้นะครับ หวังว่าเด็กๆจะมีสุขภาพที่ดี และก็สามารถท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกตามเพลงได้นะครับ ครูแจ็คต้องไปแล้วนะครับ แล้วกลับมาพบกับครูแจ็คได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า กับชั่วโมงเรียนพละศึกษา กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเพลงอะไรนั้น เรามาลุ้นพร้อมกันในชั่วโมงเรียนพละศึกษาสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเรา